จริงๆเลยเนี่ย
ถูกไหม
พูดออกมาได้ไงคะเนี่ย
เอา
อะไรมาดนจิตดนใจให้พูดแบบนั้น
ผมมีเซนส์ผมไปบวชมา
โอ้โห น่ารักจังเลย
ผมก็เดาแล้วครับเห็นการแต่งตัวของคุณครูคือปกติแม่ผมเป็นครู แล้วก็จะแต่งตัวประมาณอย่างเงี้ยประมาณแก่ๆหน่อยอย่างเงี้ย
คะ
แม่ไงแม่ผมก็ตอนนี้ก็60แล้วนะ
60เหรอ
จ้ะ
แล้วนี่เป็นแม่ได้ไหม
ได้
โอ้โหน่ารักเดี๋ยวนั่งใกล้ๆหน่อย
แต่ปกติเนี่ย ตรง ตรงนั้นมันมีอะไรเหรอครับ
มีอะไรเหรอคะ
มันมีอะไรเดี๋ยวถึง
มันมีแม่เหล็กดูดมา
วันนี้ เป็นแม่เป็นลูกกัน
เป็นแม่เป็นลูกกันแล้วนะ
ปกติผมจะชอบขอเงินแม่ก่อนออกบ้าน
แต่ว่าลูกอะมีมากกว่าแม่ลูกก็มาให้แม่ที
อะไรอย่างงี้
นี่เดี๋ยวก่อนฉันก็มากับลูกสาวอีกคนนึงเนี่ยกำลังถ่ายแม่ด้วยนะคะ
อ่าแม่อยากถ่ายไหมครับ ห้องน้ำเชิญด้านหลัง
อ๋อถ่ายรู
จ๋าถ่ายรูป
ปนะ
โอเคแม่แนะนำตัวให้กับแฟนๆฟังเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันศิวลีสุขวรรณะ เป็นบุคคลที่ กระทรวงวัฒนธรรมตามหา จริงๆนะไม่รู้น้องบี้เนี่ยเราไม่ได้ดูข่าวไม่ทราบว่าในที่นี้มีใครที่ เคยเห็นเคยได้ยินบ้าง กระทรวงวัฒนธรรมตามหาเมื่อวันที่1 ถึง 9 ธันวาคม 53แม่เป็นบุคคลที่ 9 คนของประเทศไทยนะคะ ที่กระทรวงวัฒนธรรมเลือกมาเป็นภาพที่ 5 แล้ว ถ่ายน่ารัก มีใครดูข่าวไหมอ่ะ 9 คนนะคะในของประเทศป้าเป็นอุ้ยป้าไม่ใช่แม่ แม่เป็นภาพที่ 5 แล้วก็ได้มีโอกาสรำวงกับสมเด็จพระเทพรัตน์ ค่ะ เมื่อวันที่ 9 ธันวา แม่ก็ได้ รับเชิญนะคะมาที่พระราชวังดุสิต ขึ้นบนเวทีเลย ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ 1 ถึง 9 นะนักข่าวไปที่บ้านแม่เต็มไปหมดแม่เข้าใจแล้วว่าดาราเนี่ยขี้วีนเพราะอะไร <laughs> มานะถ่ายแม่ตั้งแต่เช้าจนเย็นออกติ๊ด ออกรายการโทรทัศน์ออกนิดเดียวโอ้โหมาตั้งแต่เช้าจนเย็นเราเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยนะ 8-9 วันเข้าใจแล้วว่าบางทีมันเหนื่อยนะ เข้าใจเลยแม่เข้าใจหนูบี้เลย <laughs> เข้าใจเลยนะคะ อ้าวทีนี้แค่นั้นเป็นครูจริงๆนะคะเกษียณอายุมาแล้วแก่กว่าแม่ของน้องบี้นะคะ
จ้ะ
ขณะนี้อายุเท่าไหร่ลองทายสิคะ นี่ วันนี้นะแม่กะมาดิ้นโดยเฉพาะเลยนะ แม่กะมาดิ้นเลยอ่ะจะบอกให้ใส่รองเท้าก็
จริงเหรอครับ ชุดนี้ดิ้นได้
โอ้ไว้ ใช่
แม่บีบอย
เนี่ยแม่กะว่าแต่งชุดก็ดิ้นได้นุ่งกางเกงก็ดิ้นได้นะคะ
จ้ะ
พูดถึงไหนลืมเลย
อ๋อแม่บอกว่าเมื่อกี้แม่เล่าถึงแม่มีโอกาสได้ไปเต้นกับสมเด็จพระเทพและแม่อยู่ที่บ้านแม่บอกแม่มีนักข่าวและแม่บอกว่าวันนี้แม่เตรียมมาดิ้น
อ๋อ ค่ะ อ่ะ ค่ะ <laughs> นี่อย่าไปบอกเขานะอย่าบอกนักข่าวนะเดี๋ยวเขาว่าเอาว่าแม่พูดว่าเข้าใจเลยว่าดาราเขาวีนเพราะอะไร
จ้ะ ว่า เดี๋ยวผมบอกให้ทุกคนนะครับ
<laughs> นะคะ
<laughs> ครับผม
อ่ะ ค่ะ ตอนนี้แม่ก็อายุ 69
อืม
ถ่ายน่ารักยังสวยอยู่ไหม แล้ว แม่ก็เป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่ามากับน้องพินเขา
อ๋ออนุโมทนาครับแม่ครับ
ค่ะ ทีนี้ วันนี้ที่มาเนี่ยไม่เคยมาเลย แต่ว่ารักน้องบี้มานานตั้งแต่ประกวดเดอะสตาร์ติดตามนี่นอนดู <laughs> นอนบนเตียงแล้วดูโทรทัศน์นะคะตั้งแต่น้องบี้เข้า เรื่อยๆเรื่อยๆรอบแรกคัดอะไรอะไรก็ดู คุณม้า ตลอดรายการจนกระทั่งได้เป็น
อ้าว
ไม่ดูตอนนั้นไงดูตอนที่น้องบี้เขาเข้ารอบเข้าอะไรประกวดเขา
แม่ดูผมหรือดูคุณม้า
present ใช่ ดูเอาดูกรรมการด้วยไงเขา present ยังไงเราก็ฟังใช่ไหมใช่จนกระทั่งได้เป็นรองเดอะสตาร์
อ้าว
แต่ว่าเราดังกว่าเดอะสตาร์ เอาใจช่วยตลอดเลยนะ น่ารักมากๆเลย นี่มาเป็นครั้งแรก
รอฟังแม่อยู่
คะ
รอฟังแม่อยู่
ใช่แม่ไม่อยากพูดมากเพราะว่าถ้าพูดแล้วไม่ไม่เคยวางทีนี้เดี๋ยวจะกลับดึกกันนะคะ ขอให้น้องบี้ป้าเขียนอุ้ยแม่เอ้ย
แม่ชื่อเขียด
เขียนใบนะส่งมาถ่ายรูปที่โรงพยาบาลนะเขาจัดการให้เสร็จเลย
อ๋อเขียนอ๋อ โทษ
ก็บอกว่า น้องบี้เป็นคนเก่ง ฉลาด มีความสามารถรอบตัวนะคะ แม่รักบี้นะ รักบี้นะคะ
ขอบคุณครับ เออได้แม่ใหม่แล้ว
จะบอกให้เนี่ยที่เขานั่งนะเขาอิจฉานะ
ทำไมครับ
อ่ะก็แม่ได้กอดบี้กอดแม่แม่กอดบี้พวกนี้ไม่ได้กอดเลย อยากกอดบี้ไหมคะ
แม่มาสร้างความอิจฉาในบนเวทีเนี่ย ก็คือแล้วแม่ชื่อแม่
ศิวลี
ศิวลีนะครับขอเสียงปรบมือคุณแม่ศิวลีครับ
ค่ะศิวลีสุขาวนะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มีมอบให้แม่นะ
น่ารักแม่จะไม่ถอดเลย
แม่
ตลอด
เดี๋ยวถ้าเกิดแม่ไปงานไหนที่มันเป็นทางการแม่ถอดก่อนก็ได้
แล้วทำไม
มันไม่เข้ากับเครื่องเงินเท่าไหร่
<laughs> เสี่ยง อ๋อ
ครับ แล้วแม่ไปเที่ยวใส่ได้ แต่แม่จะเข้าวังอีกทีอะไรเงี้ยแม่ถอดเก็บก่อนก็ได้
<laughs> เมื่อไหร่ไปสมุทรสงครามนะคะ
จ้ะ
ไปอัมพวาไปไหนบอกแม่เลย
แม่จะเอาของไปให้
ใช่แล้วแม่น้องแม่ก็มีรีสอร์ท
อ๋อให้ผมไปนอนได้ฟรี
เป็นธรรมชาติฟรี
อ๋อ
ทีมงานฟรี
ทีมงานฟรี ทีมงานนี่มีแต่เกือบ100ชีวิตเลย
เอาหัวกระเด็นกระเด็น <laughs> เอาที่ผู้ติดตาม
ฮะ เอาผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม
เนี่ยก็ 50-60 คนติดตามหมดเลย
หมดนี่เลยเหรอ
ครับ
<laughs> ค่ะมีอะไรก็บอกนะคะ นี่ เดี๋ยวก่อนแฟนคลับทั้งหลายค่ะ
ครับ
สงสัยไหมทำไมน้องบี้ ถึงชื่อบี้
ครับ
มีคนถาม
เดี๋ยวแล้วแม่จะเล่าต่อผมเอาอันนี้ออกก่อนนะคือแบบใส่ปุ๊บนี่คือ
ไม่
ให้เรา
มีคนถามว่าทำไมชื่อบี้มีอะไรบี้หรือเปล่าแค่นั้นล่ะค่ะ
ผ่านไปแล้ว ส่งแม่ดีมาโอ้อาโด เนี่ยนะนี่ผมมีพี่กาดคอยส่งแม่อยู่เนี่ยอาโด ระวังลื่นฮะอุ้ยโทษสวัสดีครับ ฟังแม่นาน